มันมันนี่ฮะ
อืม
บ่เป็นนอจังซี่เด้
ยาวบัดนี้แม่นบ่
เออแซ่บแซ่บ แซ่บตัว จักปีแล้วจังว่า แซ่บอีก เขามาแต่กรุงเทพเขาว่าโอ้ยายคือ ฮอดโท
ถุงร้อยอยู่
ช่วงนี้มันหายากเริ่มยัง
อืมเดี๋ยวนี้ถุงละห้าสิบบ่
จ้าถุงละห้าสิบ
บ่ อืม คุณแม่
คุณแม่พันมหาสริบูรณ์
โอ้มื้อนี้มีหยังขายนะครับ
มีหน่อไม้ มีกบ มีเห็ดปวก
อืมขายจังไดแน่
กล่องละห้าสิบอันนี้กระทุงละห้าสิบ
กองละห้าสิบ อายกอ๋อถุงละห้าสิบใหญ่ๆอย่างนี้ห้าสิบบาท
จ้า
ปาด
ใส่กรอก
ใส่ใส่กรอกก็มี
ใส่กรอกหมูแซ่บอร่อย
อืม ผู้ใดเฮ็ด
เขาจะมาส่ง
เขาจะมาส่งนะครับขายกันถึงเดือนไหนครับ
ขายอันใดขายอัน
ขายเห็ดขายหน่อไม้
ตัวแล้วหอดเดือน
กันยาตุลาพุ่นบ่
เดือนอัน ท่านว่าผลแล้วเนาะเฮาเอาเกี่ยวเข่าพุ่น
โอ้เกี่ยวเขาแล้วอืม
จ้า เว้าเล่าก็ได้ตัวสิหาแต่เว้าไทยเห็นหยัง
อ่า เอาไปซ้ำบ่ เออ
แต่นอนนี่นะ
เออ
เลยเว้า
ขึ้นอืด
ในตลาดต้องขายโลจะได้บ่บ่รู้
<laughs> เอาไปเฮ็ดหยังกินเห็ดปวก
กำลังอันนั้นในพวกท่านเลยสอดกัด
ห้าสิบบาท
บ่แล้วมันก็ห้วยมันก็ยาวนะครับมันสิเป็นแบบนี้ล่ะ
อืมยายหยังน้อ
ยายยายวัน
เทวัน
จ้า
มื้อนี้หน่อไม้ไร่ขายจังไดครับ
ขายถุงละห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทเฮ็ดเด้
เห็ดก็ห้าสิบบาทจ้า
กองละห้าสิบบาทเนาะอยู่ที่ไหนครับนี่บ้าน
จ้า บ้านเสียวสงคราม
บ้านเสียวเนาะโอ้
ตำบลหาดแพงอำเภอศรีสงครามนครพนม
มาทุกวันเลยบ่
จ้า
อ๋อช่วงนี้ออกแล้ว
อยู่กับบ้านเลย
ฮอดเดือนใด ถึงเดือนไหนนี่
ฮอดจนสิงหากันยาพุ่นเลย
ถึงกันยาเลยโอ้หน่อไม้ออกตลอดเลยเนาะ
จ้า เกี่ยวเข่าพุ่น
อืมครับครับหน่อไม้ไร่นะ
ไม้ไหลสดๆเลย
เอาไปเฮ็ดหยังกินหน่อไม้ไร่นี่
ต้มแกงแล้ว
อันนี้เห็ดปวกหน่อไม้เนาะ หน่อไม้ไร่นะครับ
เลามาหว่างสองสาม
โอ้
เรากองไว้จั่งซี้เลาสิมาเอาใส่ถุงเอาเบิดเลย
เอาที มาเพิ่มเติมกับสามถุงร้อยเนาะ ขายจานละห้าสิบบ่
จ้ะ
จ้า
โอ้ตุ่มๆเลยนะ
ถ่ายไกลๆมันค่อยงาม
แม่น
ถ่ายจ้าซื้อเห็ดด้วยจ้า
เออเห็ดปวกจานเท่าไหร่จ้า
จานละห้าสิบ หน่วยสิ้นเดือนนี้มันก็สิเบิดเลยเด้นี่
โอ้เป็นเห็ดหยังบัดนี้เห็ดผึ้งเห็ดหยังออกมาตามบ่
เฮ็ดอัน อันนี้มันจะออกเฮ็ดอันนี้บัดนี้เฮ็ดปวกขาว
อืมโอ้เพิ่นเลี้ยงอืมเห็นแล้วเป็นหมู่เลยเด้อเห็ดปวกนี่เนาะ
เป็นหมู